สวัสดีครับ วันนี้ก็เดี๋ยวเราจะพานะฮะอยู่ในจะพาไปเที่ยวที่วัดภูพร้าวครับอยู่ในรายการช่างแอร์พาเที่ยวนะครับ ก็ระหว่างทางก็จะผ่านที่เขื่อนสิรินธรก่อนอ่าจังหวัดอุบลราชธานี ก็จะมีวิวสวยๆอย่างนี้แหละฮะ บรรยากาศดีครับวันนี้ก็อากาศดีด้วย ก่อนที่จะไปวัดภูพร้าวก็ต้องผ่านที่เขื่อนสิรินธรนะครับ ก็เดี๋ยวแวะเติมพลังใจกันที่นี่ก่อนเลย อันนั้นก็มีมีเรือด้วยนะฮะ ก็ก็มีแปลนอยู่ตอนนี้ซ่อมรถเบื่อแล้วเดี๋ยวจะซ่อมเรือด้วยอะไรอย่างเงี้ย ไปเดี๋ยวเราเดินไปดูข้างบนกันครับ ตามมาเลยฮะท่านผู้ชม ช่วงนี้เข้าหน้าฝนนะครับก็อากาศก็ดีฮะแจ่มใส นี่ก็ฝนตกไปได้สักพักแดดก็เพิ่งออก วันนี้ก็มากับ ดีแม็ก ตัวแรงคู่ใจของเราเหมือนเดิมนะครับในการ พาหนะนำพามาที่นี่ ไปเดี๋ยวเราเดินไปดูกันนะฮะ ก็จาก ตัวเมืองอุบลราชธานีนะฮะมาที่นี่ก็ ใช้เวลาประมาณ ชั่วโมงนะ ถ้าค่อยๆขับมาแล้วเพราะผมค่อยๆขับ ชมลมชมวิว <laughs> มาตามทาง ก็ถือว่าไม่นานนะครับ ก็ปลายทางของเราวันนี้ก็จะอยู่ที่วัดภูพร้าวอ่า เดี๋ยวพามาชมวิวที่นี่ก่อนเลยเขื่อนสิรินธรครับ ก็จะเป็นทั้งโรงผลิตไฟฟ้าด้วยนะฮะที่นี่ อยากจะบอกอย่างหนึ่งฮะวันนี้ตากล้องน่ารักมาก <laughs> ที่นี่นะฮะเขื่อนสิรินธรจังหวัดอุบลราชธานีอ่าปลายทางของเราวันนี้ก็คือเดี๋ยวจะพาทุกท่านนะฮะไปอิ่มบุญแน่นกับวัดภูพร้าวนะครับ อ่า รู้สึกว่าบนเขามีเป็นวัดด้วยครับ อืมแต่ว่าไม่รู้ว่าวัดอะไรต้องไป search Google เอาเอง ไปเดี๋ยวเราเดินทางต่อเลยครับ เดินทางเตียวลิ้นพันหมดเลยเขินกล้อง คนถ่ายก็สวย เป็นตากล้องเอ้ยเป็นช่างแอร์ที่หน้ามอที่สุดแล้วตอนนี้ <laughs> ทางโซนนี้นะฮะจะเป็นทางโซนสวนอาหารของเขื่อนสิรินธรนะครับ ก็จะเป็นวิวอีก มุมหนึ่งเลย วันนี้พามาเที่ยวนะพามาดูวิว ก่อนจะไปทำบุญกัน นี่ดอกอะไรเนี่ย ถ้าผู้ชมรู้คอมเมนต์บอกหน่อยนะครับ สวยมากเลย ก็มีร้านกาแฟให้นั่งชิวๆกันด้วย แต่ผมก็ไม่เข้าไปดื่มนะครับเพราะว่าระหว่างทางนี่หมดกาแฟไปสองแก้วแล้วครับ เดินทางกันครับ สวัสดีครับหลังจากที่เราเดินทางมาเนาะก็ไปแวะพักที่เขื่อนสิรินธรตอนนี้ก็ถึงแล้วครับวัดสิรินธรภูพร้าว อ่ะ ชมกันเลยครับ ถึงจะเป็นตอนกลางคืนแล้วก็จะเป็นไฮไลท์ของที่นี่นะฮะ แขกเข้ามาก็มากหน้าหลายตาจาก ทุกทั่วทุกสารทิศเลยมาที่จังหวัดอุบลราชธานีของเรานะฮะ ตัวไฮไลท์อยู่ข้างบนนี้เลยครับ นอกจากอิ่มบุญกันแล้ว ยังอิ่มกับอาหารตากันด้วย ทั้งสวย มีเสน่ห์ครับอุบลราชธานี ถ้ามองไปที่จุดนั้นเนี่ยถ้ามาตอนเช้านี่จะเห็นเป็นออกเขื่อนสิรินธรที่เราขับรถมากันเนาะ ก็อยู่ในสถานที่ ที่ใช้เสียงเงียบนิดหนึ่งเนาะ ก็จะพยายามไม่พูดนะครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปไหว้พระกันครับ สวยมากครับ ต้องมาลองดูด้วยตัวเองนะฮะ ที่นี่ อุบลราชธานี นะเดี๋ยวเราเดินมาดูองค์พระกันครับ งดงามมากเลยฮะ เดี๋ยวเรามาดูไฮไลท์ของที่นี่กันนะครับ นี่ก็จะเป็นจุดไฮไลท์ของวัดภูพร้าวของเรานะครับ เรืองแสงชัดเจนเลยครับ แต่วันนี้อาจจะเป็นด้วยอากาศหนึ่งอากาศนะครับแล้วก็ฝนตก ก็เลยทำให้แสง ออกมา ไม่สว่างเท่าที่ควรนะครับ แต่ก็อิ่มใจฮะได้ไหว้พระพาทุกคนมาไหว้พระก็โอเค ถ้ามากับแฟนนี่ก็คงจะ มีความสุขน่าดูเลย <laughs> ได้บุญด้วยโรแมนติกด้วย <laughs> มาอีกโซนหนึ่ง ให้ลูกค้ามาซ่อมแอร์เยอะนะครับ นี่นี่ครับ อันนี้ก็ทำบุญไปเผื่อเพื่อนๆที่ดูกันอยู่ทางนี้ด้วยขอให้บุญเผื่อแผ่ไปถึงทุกคนเลย ตอนนี้ก็เราก็ได้เดินทางกันมาที่เขื่อนสิรินธรซึ่งเป็นทางผ่านในการมาวัดภูพร้าวที่นี่นะครับ ก็เป็นวัดภูพร้าวอำเภอสิรินธรนะฮะ ก็ พาแฟนเพจ อิ่มบุญและก็ได้อิ่ม ตาไปด้วยได้รับอาหารตาไปด้วย ก็วันนี้ก็ค่อนข้างที่จะ ดึกแล้วนะครับก็จะขอเดินทางกลับแหละ ยังไงก็ฝากเพจของเรานะฮะนิวัฒน์ออโต้แอร์ไว้ด้วยนะครับก็จะมีข่าวสารที่เที่ยวและก็ความรู้ ต่างๆมาให้ฝากเพื่อนๆตลอดครับ ครับเดี๋ยวจะขอเดินทางกลับเลยครับขอบคุณมากครับ